สวัสดีครับ อยู่กับช่องลมเขาใหญ่นะครับ นี้เห็น ออกแล้วครับ ภูพานเฮ ออก ทลายแรกแล้วครับ ออกทลายแรก ปลูกมา 4 ปี เพิ่งได้เห็น ทลายแรก สวยงามครับ ภูพานเฮครับภูพานเฮ ได้ดูทลาย เพิ่งออกครับเพิ่งออก